ครับคุณผู้ชมฮะก่อนที่เราจะเดินทางไปเนอะนะครับโอ้เป็นคนเหนือก่อนที่เราจะเดินทางไปที่ต่างอำเภอนะครับทุกครั้งผมก็จะมาแวะที่นี่เลยครับก็คือร้านนี่ครับคุณผู้ชม
เซเว่นเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ ยืนอยู่หน้าไก่ทอดก็ต้องพูดถึงไก่ทอดสิฮะ
อ๋อ
นี่ครับร้านดี้ไก่ทอดนั่นเองครับนี่ ซึ่งคนที่ชื่อพี่ดี้นะเจ้าของร้านก็คือคนนู้นฮะคนนู้นนี่ฮะสังเกตได้ว่าอร่อยไม่อร่อยนะฮะดูจากที่คอของของเขาเพราะว่าตอนนี้คือเริ่มมีอาการปวดหลังแล้วเพราะว่าหนักหนักทองนะฮะขายดีมากมีของทอดทุกอย่างมีไก่ทอด อันนี้หมูทอดแล้วก็
อันนี้สามชั้น
สามชั้นทอดซี่โครงทอด
อันนี้
แล้วก็ไก่ทอดทางนู้นมากมายนะฮะปกติแล้วจะขายอยู่ที่ขีดละขีดละยี่สิบห้าบาท ก่อนจะออกเดินทางไปถ่ายรายการทุกครั้งก็จะมาแวะที่นี่นะคุณผู้ชมที่แวะมาแวะมาได้เลยนะครับบอกว่าเป็นแฟนรายการสารคามอัปเดตแล้วมาแวะซื้อที่นี่เนี่ยจะแถมให้กับ
ข้าวเหนียว
คุณผู้ชมนะอีกหนึ่งชิ้นครับผมโอ้ย ต้องชิมก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า
อร่อย
อร่อยมากไปไม่ต้องซื้อนะกินแล้วซื้อเลยนะครับผมดี้ไก่ทอดครับ